คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับมาพบเพาะเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่หนึ่ง มีนาหกห้านะครับ มาแล้วนะครับแอดเทพนะครับแอดเทพนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม บนนะครับ สามตัวให้มานะครับเจ็ดสี่แปด สามสี่แปด เจ็ดสี่หก ห้าเจ็ดแปด แปดสี่แปด สองตัวบนนะครับท่านผู้ชมสี่แปดสี่หกเจ็ดแปด สี่แปดสี่หกเจ็ดแปดนะครับล่างนะครับ ให้หลักสามนะครับเด่นสามวิ่งสามลูดสามนะครับชอบสามจัดเลยนะครับแอดเทพนะครับสามหก สามศูนย์ สามเก้า สามหก สามศูนย์ สามเก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดเทพนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับโชคดีนะครับงวดนี้นะครับ งวดวันที่หนึ่งมีนาหกห้านะครับ ลูกแก้วลั่นล้านนะครับ ลูกแก้วลั่นล้านนะครับชอบจัดขัดใจผ่านนะครับ ลูกแก้วลั่นลานะครับ ให้มานะครับสามตัวนะครับท่านผู้ชม สามห้าแปด เจ็ดแปดสาม สามห้าแปด เจ็ดแปดสาม สองตัวนะครับ ห้าเก้า แปดสาม สามห้า ห้าแปด เจ็ดสาม ห้าหนึ่ง ห้าเก้า แปดสาม สามห้า ห้าแปด เจ็ดสาม ห้าหนึ่งนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับลูกแก้วลั่นลานะครับชอบจัดขัดใจผ่านนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันครับหนึ่งมีนาหกห้านี้นะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ งวดวันที่หนึ่งมีนาหกห้านะครับ ล่างมาตัวแน่นอนนะครับแอดระเด่นนะครับแอดระเด่นนะครับ ให้มานะครับให้หลักเก้าหลักศูนย์นะครับสองตัวมาหนึ่งตัวให้เห็นแน่นอนนะครับ ให้หลักเก้าหลักแปดให้หลักเก้าหลักแปดหลักเก้าหลักแปดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดระเด่นนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับสุดท้ายและท้ายสุดนะครับโชคดีมีโชคนะครับ งวดนี้นะครับหนึ่งมีนาหกห้านี้นะครับ หมันหมันเฮงเฮงทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับคอหวยนะครับกราบสวัสดีครับรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮง